แล้วอยู่ดีเขาก็หยิบมาเข้าไปปิดทุกอย่างกำลังจะปิดคอมกูเลยดีนะคอมกูไม่ปิด
ไม่บอกพี่เหรอแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนยังอยู่ในเกมเดี๋ยวเพื่อน
เอ่อ
พี่ยังไม่สุดยอดวันนั้นนะเปิด โอ้เจอบี้ว่ะเจอบี้เจอเปอร์
เจอบีเจอเปอร์ด้วยเหรอ
เจอเปอร์เจอบี้
โอเคทุกคนผมขอโทษ
ปู ปื้มเปิดจริงแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
เมื่อกี้มีคนร้ายมาปิดตีปื้มนะฮะ
อืมคนร้ายมาปิด ทีฟอร์เทสกำลังจะเสร็จอือฮึ อือฮึ
อ๋อผมก็ตายนะปื้มไม่ยอมช่วยเหลือผม
เชื่อแล้วกูช่วยเก็บของให้มึง
ไม่ใช่
แล้ว
ไม่ความผิดเราเองเว้ยเราโทษปื้มไม่ได้เพราะว่า
มึงก็ไปยืนอยู่ว่าโง่ให้จมน้ำตายเฉยเลย
เราไปเทน้ำอัดหน้าไปเอง ไปทางไหนวะลืมแล้วอ่ะอ๋อหา อันนี้ให้เจอก่อนไรวีนใช่ไหม ตายอีก ต้องหาอันนี้ให้เจอก่อน
ทุกคนก็อย่าสงสัยนะครับว่าทำไมถึงผมถึงมาเปิด stream เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วก็ อยู่ดี stream ผมก็ดับไปเลยนะคุณก็อย่าสงสัยนะเพราะว่าผม
คนร้ายมาปิดตีม
โดนคนร้ายปิด stream นะฮะโดนปิดคอมไปเลย
คนร้าย
อยู่ดีๆคอมก็ดับไปเลยไงทุกคนดับไป
เอ้ยเดี๋ยว
เคยดูไอ้นี่ป่ะที่เขาว่า
เลย
YouTube ตามล่าคุณอยู่ YouTube กำลังตามล่ายูทูบเบอร์ชื่อดัง
ดีนะผมกดอี เอส ซีทัน ไม่ไม่ดับไง
เอ้ยเร็ว
แต่ปื้มมันกำลังโดน YouTube ตามล่าอยู่นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันทำกระทำความผิดก็คือเล่น
ใช่
Minecraft
ทำไมวะ
ไม่มีจอยเอามาเลยอ่ะ
เล่น Minecraft แล้วผิดเหรอวะ
เล่นเล่นกูไปเล่นแวมไพร์นะไปไปเล่นแมคครับต่อเลย
หาของให้เจอก่อน หาของให้เจอก่อน แล้ว
It's been a long day วันนี้ตื่นเช้าแล้วรู้สึก เวลาชีวิตมันเพิ่มขึ้น
ก็เหลือครึ่งหลอดกำลังสู้กับซอมบี้หนึ่งตัว
นิกหมาหนาว เฟรมเข้าเกมแล้วเหรอ แน่ใจแล้วเหรอ
สวย เฮ้ยนั่นซอมบี้กินหน่อยละกัน
Feel long ว่าคุณ พัชรวัฒน์
พัชรพลเหรอ
พัชรวัฒน์
ต้องการ
คิดไงกับอยู่ดีๆ stream ก็ดับไป
I want the I want to fight uh and zombie อ่าเราต้องการสู้กับซอมบี้เนื่องจากว่าเราต้องการเนื้อซอมบี้มากินก่อน
เลย
ขออาหารหน่อยละกัน
บูลิเชต
บูรชา
เชต โอเค เออผมต้องอธิบายอีกรอบนึงใช่ไหมโอเคครับผมผมโดนคนร้ายปิด stream
คนร้ายก็คือ
พี่ผมเอง
บอกไอ เออน่ะ ก็เหลือครึ่งหลอดแล้วเราใช้ชีวิตได้เนี่ยนะ
กลัวเมาส์แอบอะนะเว้ยขนาดเอาเมาส์แอบเขายังปิด stream กูได้มันเกินไป
ไม่ถอดสายเมาส์ออกว่าปื้มแล้วก็วางเมาส์ไว้อย่างนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่เมาส์เมาส์ wireless เมาส์ไร้สาย
อ่ะเหรอ
อืม
ไม่ก็แบบเอายัดเสื้ออย่างเงี้ย
กูกูยัดไว้ข้างหลังเลยเว้ย เขากำลังล่อล่อความสนใจกูอยู่ดีก็หยิบเมาส์กูไปแล้วก็ปิดเกมเลยปิดทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ Minecraft ดับอ่ะนั่นแหละพี่กูก็เป็นคนปิด
ปื้ม ปื้มไม่ชอบร้ายนะโดนปิด ปิดตีมแล้วปิดแปะไปเลย
เพราะว่าเรายังไม่ปิด stream ตอนนี้หรอกเราจะปิด stream ตอนห้าทุ่ม
นะฮะใช่อ่ะ
เออไปไปก่อนเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวโดน เออเดี๋ยวโดนโดนมา เล่นเกมว่าไม่คือ
มีคนเวลหนึ่งสี่หนึ่งสองด้วย
ตื่น เพิ่มเดี๋ยวเราตื่นเลย ตื่นในเช้ามานั่งเล่นมาคลามันต่อเป็นนักหลอดเอ้ยเจอเหมืองแล้วเอ้ยเจอนี่แล้ว ขอให้มีของกินขอให้มีของกินโอ้ยปื้มแม่งโดของกินแล้วหมดเลย
เอ้ยมีมีมีคนเวลหนึ่งสี่หนึ่งสองด้วยเฮีย
อะไรวะไอเจมันเข้ามา
เวลโคตรเยอะเลยพันสี่
เดี๋ยวพันสี่ร้อยสิบสอง มันเล่นได้ไงวะ
คุณถ้าถ้าผมเปิดกล้องแล้วคุณจะเห็นพัดลมฮัตตาริผมเป็นอย่างแรก เขาเขาไม่ได้จ่ายแต่เราแต่เราจ่าย
เออ แล้วก็หูหูฟังหูแมวมุ้งมิ้งไหวปื้มแม่
ไอ้ยตอนแรกผมไม่กะผมผมไม่ได้กะจะซื้อมาได้ไปผมฟังอันเนี้ย
โอเคโอเค ว้าว
แล้วอยู่ดีๆก็อยากซื้อตอนแรกผมอยากซื้อสีดำไว้แต่สีดำมันไม่มีแบบ ยู เอส บี ผมก็เลยซื้อแบบอันนี้มาสีชมพู
ปุ๊บแล้วคนมุ้งมิ้งนะฮะ
ตลก
ก็ไอเบสเว้ยปากกาสีชมพูลิควิดสีชมพูทุกอย่างสีชมพูหมดเลย
แต่หูแมวกูหนักสุดอะทำไมอะ
ฮะ อ๋อเราเจอทางลงเลวีแล้วแล้วเราไปเก็บของแล้วก็ อู้ ไง
เฮ้ย
พี่กลัวไปเอาของหน่อยเพื่อนเร็ว
โดน อะต่อยต่อยต่อยอะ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 ต่อย
ตอนนี้ซอมบี้กำลังสู้กับเกลตันอยู่ปื้ม
เปิดมวยเอ้ย
เราไม่เก็บ
มวยคนละไซส์เยเกลตันชนะไอ้สัตว์ ใครปิดตีมพี่ผมเองครับ เอ้ย คุณคุณคาจุกนี่ไปหายไปนานเลยนะ
ใครเอาน้ำเราไปวะ
ไม่รู้
จะปลอม
ผมกำลังหามุมกล้องอยู่
Google มันไม่ได้ไอ้นี่เสมอไปนะ
อืม ใช่ กูก็ไม่ใช่อันนั้นเสมอไป ผมกำลังหามุมกล้องอยู่ หรือว่าคุณจะเอามุมกล้องไหนเนี่ย มุมมุมกล้องพัดลมผมหรือว่ามุมกล้องเตียงนอนผมดี
ปื้ม แล้วโพลนี่มาของเองไม่ใช่เหรอ
นี่ไหมทุกคน เอามุมกล้องไหน
เนี่ย
ผมเอามุมมุมมุมกล้องนี้ดีกว่า
ปื้มมันนิสัยไม่ดี
มุมกล้องตรงเตียงนอนผมอะ
ปื้มมันนิสัยไม่ดีอ่ะ
ผมผมผมไม่ได้นอนตรงนี้หรอกนะมันเป็นเตียงเอาวางไว้เฉยๆ
เนี่ยทุกคนปื้มมันนิสัยไม่ดีมันอ่านญี่ปุ่นไม่ออกทั้งนี้มันจะอ่านเองไม่ให้ผมอ่านให้นิสัยไม่ดีเลยปื้มอ่ะ
ทำไมอะ ใช่เหรอ
เออ
ตอนไหน
ก็ตอนนั่งเล่นแวมไพร์แล้วเรียกว่าเอ้ยป่ามันพิมพ์แล้ววะมิวแล้วเหรอ
อ๋อ
ปื้มแล้วชุดเราที่มันเป็นเซ็ตหายไปไหนวะเกาะเราหาย
อ๋อกูใส่เอง กูใส่เอง กูใส่อยู่ ลืมปิด ลืม ลืมถอดให้
โอ้ยปื้มไม่ชั่ว
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ปื้มน่าจะเป็นชุดไอเฟรมไอเฟรมของชุด
ไม่ไม่ไม่ชุดมึงนั่นแหละ
ไม่เราเจอชุดแล้ว
ได้ครับ โอเค เอามุมกล้องตรงเตียงนอนผมแล้วกันนะ <laughs> คุณจะได้เห็นเตียงนอนผม แต่มันไม่ใช่เตียงผมหรอก แต่ผมจะเรียก
เรารักคนดู
แต่ผมจะเรียกว่ามันคือมันคือเตียงผม แต่มันไม่ใช่เตียงผม
ไอ้ปื้มพากูไปเอาของเลยที่เลวีนอ่ะ
เฟรมเฟรมก็มาสิไม่ให้เฟรม
เฮ้ย
Shut the fuck up
เฮ้ยปื้มทีทีบีเราไปหาไอ้เฟรมหน่อยละกัน
กูไม่ได้เข้าเกม กูเข้าไม่ได้ กูยังไม่ได้เข้า ตุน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 
เออไหวปื้มยังไม่ได้เข้าดีกว่า
เนาะเตียงผมมันก็จะรกๆหน่อย มันไม่ได้รกหรอกผมทำความสะอาดแล้ว
อือฮึ ไม่จริง
จริง เดี๋ยวมึงรอเห็นมุมกล้อง เดี๋ยวกูเปิดให้มึงดูคนแรกเลย เพราะว่าเดี๋ยวกูจะเปิดกล้องในขอให้มึงดู เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนฝั่งจอด้วย ย้ายย้ายอีกจอหนึ่ง ย้ายจอจอจอข้างซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อนี่นะก็ได้
ย้ายจอข้างซ้ายไปอยู่จอข้างขวา แล้วจอตรงกลางก็อยู่ที่เดิม แล้วขยับมาข้างซ้ายนิดนึง เราก็จะได้มุมใหม่ละ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกล้องนะเก็บเก็บตังค์ซื้อกล้องนะจะได้มาเปิดกล้องเปิดหน้า
ซึ่งผมมีสองจอนะ แต่ผมอ่านเม้นช้าช้า
ไปเลย
เพราะผมกำลังอินกับกำลังเล่นเกมอยู่
ต้องให้ต้องให้เพื่อนมันอ่านให้อ่ะ
จริงๆไม่ได้อินหรอกผมลืม นั่นแหละผมลืม ขอโทษขออภัยครับผม ผมสับ
พ่อเราเก่งพ่อเราเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วย
ประสาทสัมผัสผม
เขาเรียนตั้งแต่
น้อย ทำได้ทีละอย่าง
ให้พ่อให้พ่อแนะพ่อพ่อรู้ภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาจีนเหรอแต่พ่อไม่รู้อังกฤษ
พ่อไม่รู้เยอรมัน
ไม่
ปายบูลลี่พ่อนะครับคนทุกคนครับปายเป็นคนไม่ดีนะฮะ
ภาษาง่ายๆไม่ ไม่น้องปายอ่ะเป็นเหมือนพ่อเลยภาษาง่ายๆไม่รู้เรื่องแต่ภาษายากๆอ่ะรู้เรื่อง
มาเรียนภาษาเยอรมันกูดิ มึงจะเห็น
หืม
ต้องเรียนภาษาเยอรมันกับกู มันคือการออกกำลังกายนะทุกคนแบบเนี้ย
ไอเฟรมไอเฟรม
อ่ะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโหลด ที เอฟ สอง เสร็จแล้ว
โอ้ย ปื้มทีพีเราไปหาไอเฟรมแล้ว
ไปกู ที พี ไม่ได้
เอาปื้มไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟบอกอุ้ยเมื่อกี้เราตกไปตายเฟรม ตายเก็บของนะเฟรมขอที่ของมาใจนี่
ก็หาของตัวเองเหมือนกันแหละ
เพราะว่ามันคือการออกกำลังกายนะทุกคนนี่
โอเค
ชึบ
เดี๋ยวเราช่วยกันหาของนะ เอาเดี๋ยวผมจะเฟรมนะครับทุกคนจะไปช่วยกันหาของเนื่องจากว่าพวกเราเป็นเพื่อนรักกัน
ตอนนั้นมึงยังฆ่ากันอยู่เลยในแวมไพร์อะ
<laughs> หลังกล้องอะปิดกล้องขาปิดตีมฆ่ากันเลย <laughs> มันดูบอกเฮ้ยสองนี้เขาทำอะไรวะ
ตีมแล้วฆ่ากันกว่า
ฆ่ากันตาย
ถ้าถ้าสงสัยว่า stream ไอ มันมันคือมันคืออันนี้นะ โดนตีตาย
ยินเสียงไอ้เฟรมล่วงแล้วไอ้เฟรมล่วงไปแล้วไอ้เฟรมมันล่วงแล้วไอ้เฟรมมันล่วงแล้วยินเสียง creeper ระเบิดอยู่เมื่อกี้
ถ้าคุณถ้าคุณสงสัยว่าทำไม stream นี่มันสั้นสั้นก็ จงรับรู้นะฮะว่า
ก็จำไว้มันคือคลิปมันสั้น
มันคือ stream ยี่สิบสามครึ่งนะฮะไม่ใช่ยี่สิบสามปกติแล้วไม่ใช่ยี่สิบสี่นะมันคือยี่สิบสามครึ่งฮะ ลืมไม่เอกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเติมตอนปิด stream นะ
เฮ้ยวันนี้เฟรมได้ของเราเปล่า
ไม่ได้เอาของไปไปเลย
เล่นถึงห้าทุ่มแล้วกันนะเดี๋ยวจะไปแล้วผมเริ่มง่วงแล้วเฮ้ <laughs> กูรู้แล้วตอนนี้กูติดคำพูดอะไรมากที่สุดคำว่าเฮ้เฮ้ พูดอะไรก็เฮ้เฮ้ แล้วก็เฮ้เฮ้
เอ้ยเอ้ยเจบอลเราไปเต้นท่าเราไปเต้นท่าของเพลงริเวอร์ดิ อู้
ถ้าคุณถามว่าปายคุยกับใครปายคุยกับครอบครัวค่ะนะคะครอบครัวเขาเป็นครอบครัวหันษานะฮะ
ยาก <laughs> โอ๊ย
อยู่
แม่ช่วยด้วยเจ้าตั้ม
แม่จะด้วยแม่แม่คงแม่คงช่วยมึงได้นะไป
ไอ้ เออไอ้แม่มาเล่นแทน แม่แม่แม่มาเล่นแทนลูกได้ปะเอ้ยนี่ไงดาบเราของเรา
มันคือการแอบ โอเค
เออเจอของแล้วเจอของแล้วเดี๋ยวจะเจอแม่ครบอ่ะ
กูเล่นฟาร์ม
ไอ้ เอาของเราหน่อยนะ
โอเคคุณอาจจะไม่ได้ถามแต่ผมจะพูดนะครับ
เฮ้ย ของ
รู้แล้วเกาะเราหายไปไหน เหลือไอ้เฟรม
โอ้กูตายเนี่ย
เกาะ
ตรงนั้นน่ะ
เกาะมึงไม่ได้หายเกาะมึงอยู่กับกูไป
ไม่ก็อยู่กับไอ้เฟรมไอ้เฟรมมันขโมยไป
เกาะมึงอะอยู่กับกู
ไอ้เฟรมมันขโมยไปมันขโมยโล่เราไปด้วย อ๋อรู้แล้วไอ้เฟรมได้ขโมยไป
คุณไม่ได้ถามหรอก
เราอะ มองไม่เห็นเมื่อกี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้เราตาถั่ว
ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ถามผมแต่ว่าผมก็จะตอบคุณ
โทษทีนะเฟรม
นี่เราจะปามีดไปตรงนี้ พอมีอะไรเกิดเรื่องปุ๊บเราจะ
ไอ้ช่วยหา
ผมรู้ว่าคนดู
เราจะรีบหยิบมีดปาแล้วก็ปาเข้าหน้า
ของเราหน่อยของกูหา
ผมรู้ว่า
แม่งเลย
ย
ผมรู้ว่าคนดูรักผม
ใช่
อู้ไอ้เฟรม
แต่คนดูอาจจะรำคาญมันในทีเดียวกันด้วย
บึ้มด้วย เมื่อกี้เฟรมมันโดนบึ้ม
คนดูคุณคุณดูรำคาญผมไหมผมพูดมากเกินไปปะ
ไม่เอาคนดูอาจจะชอบนะคุยกับคนดู
entertain
ดูว่า
entertain <laughs> คนดูไง
เราว่านะปื้มช่องพวกเรามันอาจจะเป็นช่องเดียวที่แบบว่าสามารถแบบ creator อะเปิดพูดคุยกับคนดูได้เลยอะ แบบเปิดแบบ ระบบเปิดอะสามารถติดต่อกับ creator ได้
อืมก็อย่างเช่นในเฟรมอ่าจริงๆเฟรมเนี่ยมันมันไม่ใช่เพื่อนผมนะมันมันมาจากไหนก็ไม่รู้เว้ย
แต่คุณอะ เออจริง ไอ้ปื้มมันก็ไม่ใช่เพื่อนผมนะมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะแต่มันรู้จักกันที่โรงเรียน ใช่ไหมปื้ม
Shut the fuck up you're a stupid this เด็ก
เออไอ้เฟรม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  พี่หาของแล้วดิ แล้วว่าเราเดี๋ยวเฟรมตายกันเป็นสิบกว่ารอบแน่
ของมัน เจอของจริงนะ
ไหนอะเฟรมไปหาหน่อย เนี่ยเนี่ย
เจอโลก
เอ้ยเราเจอตะเหล็กว่ะเฟรม แล้วก็ท็อต
เจอโลก
ไม่รำคาญครับ
เฮ้ยโดนั่นโลเรา
เฮ้ยผมผมรู้สึกรักคนนี้มากเลย ถ้าคุณมี Discord คุณสามารถเข้ามาคุยกับผมได้นะ
โลนั่นโลเราไอ้เฟรม
เจอ
ผมเป็นมิตรอยู่แล้ว เพราะอย่างเฟรมเนี่ยเฟรมมันก็เป็นมันก็เป็นเพื่อนผมอะ
คุยได้เลย
มันเป็นเพื่อนผมมาจาก stream
เฮ้ยไอ้เฟรม
มันเข้ามาคุยกับผมใน Discord ตอนแรกไม่กล้าเปิดไมค์หรอก แต่พอเปิดไมค์ปุ๊บ ก็คุยกัน ก็สนิทกันเลย เนี่ยคุยคุย
ทำไมทำไม
เล่นคุยมันคือแบบ
ทำไมได้นี่กับเชฟด้วย
เป็นเป็นเพื่อนกันมาปีนึงละ ไอเฟรมเนี่ย
นะ
ผมกับเฟรมเป็นเพื่อนกันมาปีนึงละ
เออสรุปไอ้เฟรมไอ้เฟรมมันทันเราช่วงยุคแรกว่า
ไม่ทัน
ยุคก่อตั้งอ่ะเราจะเรียกว่ายุคก่อตั้งแล้วกันทันป่ะเฟรม
ทันทันมั้ง ไอตอนที่เล่น Free the Facility อ่ะ เอ้ยพี่พี่เพิร์ดก็เหมือนกันคนคนแก่คนแก่ประจำช่องเรา
นั่นไงตอนที่เล่น เออคนแก่คือผู้อาวุโสที่สุดในช่องอ่ะ
เฮ้ จริงๆเขาก็อยู่อายุสิบสามไม่แหละแต่เราเรียกเขาไอ้แก่ไอ้แก่ ใครเป็นคนเรียกคนคนแรก
ไอ้ปื้ม
อืมใช่ เขาเขาก็เรียกตามกันมา ก็เลยกลายเป็น
เออ
no no
แล้วพี่เพิร์แล้วพี่เพิร์มันก็ไม่โกรธด้วยนะแล้วมันก็เล่นแต่ชินโดเนี่ยแล้วก็
the the เอ่อ the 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 แก่ the the แก่
ลงแม่งอยู่ยังไงวะ
number one ไง
เนี่ยได้แมปมันก็เล่นคล้ายๆโจโจ้นะถ้าไม่มีสแปน
เออผมไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมเขาทำไมเขาต้องไปเล่นนั่งเล่นชินโดไม่เข้ามาคุยกันด้วย
ทำไมคนทำไมคนแก่ เออกะจะชวนเล่นนะนี่หน่อย
กูกะกูกะน่าจะไปเล่นนี้สักหน่อย
เป็นพาย
ไม่
พาพาแบบ
เม ริกา fuck yeah
เชื่อเชื่อ ไอพี่เปล่า
Poly Battle เออจะว่าไปก็ยังไม่ได้เล่น
ไอพี่แทน
Poly Battle เลยนะ
โอ้มีแบทเทิลอ๋อเออใช่ว่ะให้พี่เพิร์ดอ่ะเนี่ยพี่เพิร์ดคาร์บอมอ่ะ
อืม
พี่เพิร์ดไม่คาร์บอมโคตรโหด
The
อ่ะ
The The Bombay
นึกว่าเป็นพายมาถ้าเกิดกูนั่งบนมัน
อะตอมบอมเบย์
คาร์บอมเบอร์ นักคาร์บอมไงคาร์บอมเบอร์
ผมอยากให้ทุกคนไปดูคลิปนี้มากเลย คลิป อ่า เอ็ม ซี Project ค่ะซอมบี้อ่ะนั่นแหละผมผมอยากให้ทุกคนทุกคนไปดูทุกคลิปเลยแต่อาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าผมรัก <laughs> ผมจะพูดอีกครั้งหนึงผมรักคนดูนะครับเฮ้ แล้วคุณถามว่าเสียงใครสตาร์ทรถนะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะ ไม่มีใครสตาร์ทรถนะเสียง
ขาเกลียด อันนี้ก็
ลูกมาลีไม่มีเพดานปาก อึ้ง
อะไรนะไม่จิโน่
ก็จิโร่บอกไม่มีเพดานปากเหมือนกัน
รู้ป่ะ ไอซิม เปิดหน้าไอซิมให้คนดูดูดีกว่า
พี่ปั๊บไม่น่าใช่กูเขาไม่น่าเรียกกู
เพราะว่าเราออกดีกว่า
พ่อเรียก
เราจะตาย ในเกมทำไมจะตายแล้วไม่ปิดแล้วเลย เฮ้ยปิดไม่ได้ดิเดี๋ยวของหายเออช่างแม่งของหายเลย เอาไว้ทำใหม่ละ
คุณสงสัยว่าอาจจะเสียงอะไรก็เสียงพี่พี่พี่ผมเปิดเพลงนะ ผมผมก็รักพี่ครับ อืม ต้องอย่างนี้ดิคนดู <laughs> อ่านเม้นดิไป เนี่ยกูอยากให้กูอยากให้มีคนดูอย่างนี้สักประมาณสิบคน
ร้อยคนก็ดี
เออร้อยคนก็ดี ไม่ใช่มาปุ๊บขอขอละขอชื่อรหัสเข้าพอพอแอดปุ๊บเข้ามาแฮกปุ๊บยิงกูตาย คนคุณจะสงสัยนะฮะคนนั้นเป็นใครคนนั้นก็น่าจะติดไวรัสสิบห้าอีกเดมนะฮะ
ไอ้ปื้ม รู้ว่า
เออ
โอเคเดี๋ยวจะปิด stream ละถึงมันยังไม่ถึงห้าทุ่มก็ตามผมจะปิด stream ละ stream มาสิบเจ็ดนาทีเอาให้ถึงยี่สิบนาทีไปเลย
ปื้มไอ้ปื้ม ไอ้ปื้ม
ว่าอะไรเฟรม
ไอ้ปื้ม
นิกหมาแนวนิกหมาแนว
มีอะไรเฟรม
ไปดีเว้ย
มีอะไรเฟรม
มึงคิดว่ามึงต้องการยอดซับเท่าไหร่วะ
แล้วแต่
หนึ่งล้านก็บุญโขแล้ว
เออหนึ่งแสนก็ดีใจแล้วได้โล่แล้ว ใช่ไหมไป
ว่าประสบความสำเร็จใน แล้วจะให้สุดไม่ใช่หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านถือว่าดีมากอะแต่สุดก็คือ
คือผมอยากจะบอกว่าช่องช่องผมเนี่ยมันตอนนั้นอะตอนผมที่ผมทำช่องแรกๆเลยอะเจอพี่ชาผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลยเด็กคือ ยังไม่หมวยขึ้นด้วยซ้ำอะโอเคเราจะไม่พูดเรื่องนี้ ก็คือเรายังเป็นเด็กกระโปรงเลยอะ บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมปิดธีมละ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เรียบร้อย ก็คือยังเป็นยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่เลยอะแม่งแบบ นั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าเราเราไปเจอพี่ชามาพี่ชาก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผม อันนี้ทำคลิป
อืม
ครับ แล้วก็
กูดูคลิปพี่กัญชาตอนที่มึงถือเลื่อยอยู่ไอ้ปื้ม
เออ นั่นแหละ ก็นะครับ ก็ ก็อะไรดี ก็ ก็ ก็ไปเข้ามาทำไม จะไปแล้ว ก็นะครับ ก็ เอ่อ ก็ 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 ก็อะไรนี่ ก็สำหรับที่ใครก็เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ น่าจะไปแล้วแหละ ก็สามเอ็ดแล้ว เย้ วันเราน่าจะต้องไปกันแล้ว ผมจะ บอกลาเป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็บอกฝันดีเป็นภาษาเยอรมัน
เขาไม่จะพูดเขาไม่จะบ้านเขาไม่จะพูด
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เขามีแต่พูดเขามีแต่พูดไม่ใช่ มันคือ
ทำไมจะพูดทำไมจะพูด
<laughs> มันคืออ่า
ทำไมจะพูดทำไม
ก็คือผมผมจะสอนกันสองคำนี้นะ
แอนด้วย ไอ้ปื้ม
ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละก็คือ Auf Wiedersehen แปลว่าลาก่อน เป็นแบบทางการแล้วก็
ทำไมจะพูดทำไมจะพูด
<laughs> ชลากูสก็แปลว่าฝันดีนะ ก็สลาชลากูสครับ
เอ้ย อะไรกัน